อ่าวันนี้เรามารีวิวกล้วยทอด
รถติงจะปรำร้อยอ่ะ
ร้านประจำของป๋านะครับ ที่ป๋าบอกอร่อยนักอร่อยหนา
แท่งละสิบบาท
แท่งละแท่งละสิบบาท อันนี้เขาเรียกอะไรป๋า
กล้วยทอด
กล้วยทอด
เคยเห็นไหม
ภาษาภาษาภาษา เน้นภาษา
เจ๊เจ๊เกี้ยน
เจ๊กเกี้ยน
เอาเท่าไหร่
ร้านนี้มันมีอะไรบ้าง
อืม
เอาเท่าไหร่กล้วยอย่างเดียว
เอาสี่อันก็ได้ฝาไหมอะ
อันนี้ก็จะเป็นแบบอะไรมันทอด แต่เขาจะไม่ทำเหมือนบ้านเรานะครับ เนี่ยเขาจะเป็นแบบมีความหั่นฝานๆแบนๆกินง่ายนะ
เออ
ผมดูแล้วกินง่ายมากกว่า นี่ครับ ร้านอยู่
บอกว่าอะไร
แล้ว
ป๋าเจ้าของท้องถิ่นรีวิวก่อน
เอ้า
อ่ะอ่ะอ่ะ
อืมนี่อ่ะ อะไรนะจิกเกี้ยน
อืม มันเป็นเหมือนไอเนี้ยให้ลูกๆของเราอะ
อ๋อ
อ๋อเหมือนกล้วยแขกเอ้ย
เขาเรียก
กล้วยเหมือนบ้านเราอะ
อะไรนะข้าวเม่า
อ่าข้าวเม่าข้าวเม่า
ทำไมก็ทำได้ยาวอ่ะ
อืม อืม ได้เงินทอนมาแล้ว
มัน
อร่อยอร่อย
มันคือข้าวเม่า
อร่อยจริง
กล้วยหนึ่งลูก
มันคือ มันคือข้าวเม่า
ไม่ใช่ข้าวเหมา
ซื้อกับ ซื้อกลับไปฝากฝั่งนู้นไหมล่ะ
มันจะอร่อยไหมถ้ามันไม่ร้อน
ไม่รู้เออ อย่าเลย
ก็ลองดูดิมันมีร้านอร่อยไม่อร่อยนะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าถ้าจะไปบ้านเราอ่ะมันไม่ร้อนมันก็ไม่อร่อยหรอก
อืม แปลกนะอร่อยแปลกๆหืม
มันต้องร้อนถึงจะอร่อยถ้าปากไม่กินหรอก
ไม่เอา ไม่กล้าเสี่ยง
อ่ะอ่ะ
ป่าที่นี่เขาฝั่งนู้นเขากล้าขายธุรทำธุรกิจมืดด้วยเหรอ
ที่ไหน
นั่นน่ะฝั่งข้างหลังป่า
ขายทาน
โอเค เดี๋ยวเราไปดูร้านต่อไปจะไปทานอะไรกันนะครับ ช่วงป๋าพาเที่ยว